แน่ๆทุกคน ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกปลอดภัยแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากคุกกี้รันแล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ร้านค้าได้เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เอเออดีเพื่อนชาวกีฬาเบนทุกคนเนาะวันนี้เราก็พบการรีวิวคุกกี้ Legendary ตัวใหม่ล่าสุดอย่างคุกกี้ไซริทอลโนวากันเนาะโอเค ก่อนที่เราจะไปเล่นกันใน gameplay จริงเนาะเดี๋ยวเราไปอธิบายความสามารถของคุกกี้ไซริทอลโนวากันก่อนเนาะว่าความสามารถของคุกกี้ไซริทอลโนวาเนี่ยจะทำอะไรกันได้บ้างนะครับโอเค เรามาดูกันที่ความสามารถของคุกกี้ไซริทอลโนวากันนะผมก็คุกกี้ไซริทอลโนวามันจะมีเกจบนหัวเนาะ โดยเมื่อชาร์จเกจทุก สามสิบสี่ วิเนี่ย มันจะทำการใช้ความสามารถด้วยการบินไปบนอากาศแล้วก็ใส่ชุด power suit นะผมซึ่งระหว่างที่บินไปเนี่ย มันจะมีแร่ไซริทอลปรากฏออกมา แล้วปุ่มสไลด์เนี่ย มันจะมีปุ่มสั่งโดรนนะผมซึ่งเมื่อเรากดปุ่มสไลด์สั่งโดรนปุ๊บ โดรนเนี่ยจะเข้าไปบินทำลายตัวแร่ไซริทอลเพื่อผลิตเยลลี่ผลึกไซริทอลนะผมซึ่งหลังจากที่เรายิงทำลายแร่ครบ สาม ก้อน มันจะมีแร่มาทั้งหมด สาม รอบนะผมตัวคุกกี้เนี่ยจะทำการกางโล่ลูกบาศก์พร้อมกับบินไป แล้วระหว่างที่บินไปเนี่ย มันจะมีตัวผลึกไซริทอลปรากฏออกมา ซึ่งมันก็จะทำลายแล้วก็ได้เยลลี่ผลึกไซริทอลนะผมในเลเวล สิบห้า เนี่ย เยลลี่ผลึกไซริทอลหนึ่งชิ้นจะอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน คะแนน อันนี้คือความสามารถหลักเนาะ ทีนี้เรามาดูกันที่ความสามารถของ candy พิเศษของคุกกี้ไซริทอลโนวากันนะผมตัวความสามารถ candy พิเศษเนี่ยมันจะมีเกจเล็กเพิ่มขึ้นมาเมื่อตีเนาะก็คือเป็นความสามารถแยกจากความสามารถหลักนะผมมันจะทำการชาร์จเกจเล็กทุก สิบหก วินาที โดยเมื่อชาร์จเกจเล็กปุ๊บเนี่ยมันจะได้ stack เพิ่มขึ้นมานะผมสอง stack เนาะ stack นี้ทำอะไรได้นะผมเมื่อมี stack อยู่เนี่ยถ้าหากมีสิ่งกีดขวางในระยะนะผมคุกกี้ไซริทอลโนวาเนี่ยจะสั่งโดรนไปทำการโจมตีสิ่งกีดขวางได้อัตโนมัติ เมื่อทำลายสลายสิ่งกีดขวางเนี่ยมันก็จะผลิตเยลลี่ผลึกไซริทอลโนวาเพิ่มขึ้นมาเป็นความสามารถของ candy นะผมโดย candy ที่เลเวลห้าเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน คะแนน ก็ตัว candy เนี่ยความสามารถก็จะอารมณ์เหมือน candy ของ Sugar Glass candy ของกัปตันไอซ์ candy ของทรัฟเฟิลที่จะช่วยสลายสิ่งกีดขวางอัตโนมัติที่อยู่ในระยะให้นะผมซึ่งไอตัว candy เนี่ยมันสามารถนับ stack เพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆนะ ถ้าในกรณีที่ไม่มีสิ่งกีดขวางในระยะให้เลยเนี่ยมันก็จะอั้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีสิ่งกีดขวาง ถ้าสมมุติว่าชาร์จ stack มาครบ สอง แล้ว แต่ว่ายังไม่มีอะไรให้ทำลาย พอ stack เต็มรอบต่อไปเนี่ยมันก็จะขึ้นทบสี่ให้นะผมก็คือมันจะไม่ตันเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะผมก็ทำให้ตัวคุกกี้ไซริทอลโนวาเนี่ยความสามารถโดยรวมเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นง่าย ก็คือแทบจะ auto ทุกอย่างเลย feel การเล่นจะอารมณ์เหมือนการเล่นดอกบัวนะผมตอนที่เล่น skill ปกติเนาะส่วน candy อย่างที่บอกก็จะคล้ายๆกับตัวที่ผมกล่าวไปพวก Sugar Glass อะไรประมาณนี้เนาะทีนี้เรามาดูกันที่สัตว์เลี้ยงกันนะผมกับ ด็อกเตอร์ Little เนาะ ด็อกเตอร์ Little เนี่ยมันจะใช้ความสามารถทุก สิบแปดจุดหก วินะผมตัว ด็อกเตอร์ Little เนี่ยมันจะทำการบินไปข้างหน้า แล้วก็ทำการดูดเยลลี่ในระยะให้นะผมอารมณ์เหมือนกับการดูดของถ้าใครนึกถึงสัตว์เลี้ยงพริกหยวกอารมณ์ในการดูดเยลลี่ก็จะอารมณ์คล้ายๆกันนะผมพอดูดไปถึงระยะหนึ่งละมันจะทำการปล่อยเยลลี่อนุภาพไซริทอลแล้วก็เยลลี่หมีแสนสะอาดออกมานะผม ก็เยลลี่อนุภาพไซลิทอลเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน คะแนน อันนี้คือความสามารถที่เลเวลสิบห้า เนาะ ส่วนเยลลี่หมีแสนสะอาดเนี่ย อันนี้จะอยู่ที่ สองล้านคะแนนนะผมก็วิธีแยกง่ายๆนะผมไอเยลลี่อนุภาพไซลิทอลมันจะเป็นเหมือนเป็นเกล็ดๆใสๆอะที่มันจะมีประกายวิบวับวิบวับออกสีเงินๆนะผมส่วนหมีแสนสะอาดเนี่ยอันนี้ดูง่ายก็คือมันจะเป็นเหมือนเยลลี่หมียิ้มแฉ่งอะ <laughs> ยิ้มแบบยีฟันเลยเออถ้าใครเห็นในเกมก็จะดูนึกภาพออกนะผมโอเคแล้วก็ในแผ่นนี้เนี่ยมันมี skin ใหม่ของคุกกี้ไซลิทอลโนวากับตันยานอวกาศเป็นระดับ super epic มาด้วยนะผมความสามารถก็จะบวกคะแนนผลึกไซลิทอลอีกเจ็ดร้อยคะแนนเนาะก็ถ้าใครอยากได้ skin มาบวกคะแนนหรืออยากได้ใส่ skin เพื่อความสวยงามอะไรเงี้ยก็สามารถไปเปิดในร้านกาชาได้นะผมแต่ว่าในรอบนี้ผมยังไม่ได้ skin นะเออ skin รอบนี้ผมยังไม่ได้เพราะว่าเสียลูกบาศก์จากรอบก่อนไปเยอะอยู่นะผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันใน gameplay จริงกันเลยดีกว่านะผมว่าคุกกี้ไซลิทอลโนวาคุกกี้ Legendary ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยมันจะทำแต้มได้ดีแค่ไหนแล้วก็ความสามารถอลังการกันแค่ไหนกันนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันที่ด่านแรกกันนะผมกับด่านห้องวงกตแก้วเนาะโอเคเมื่อใช้ความสามารถนะผมอย่างที่เห็นเนาะเจ้าตัวไซลิทอลโนวาเนี่ยจะทำการใส่ power suit แล้วก็ทำการบินนะผมซึ่งในระหว่างที่บินอยู่เนี่ยมันจะมีเยลลี่หินมันจะมีหินแร่ไซลิทอลปรากฏออกมาเราต้องทำการกดปุ่มสไลด์เพื่อสั่งให้โดรนเนี่ยทำการยิงสลายเจ้าตัวหินแร่เพื่อผลิตเป็นเยลลี่ผลึกไซลิทอลนะผมแล้วก็พอยิงครบสามก้อนเนี่ยมันก็จะทำการสร้างโล่ลูกบาศก์แล้วก็ทำการบินไปด้วยความเร็วสูงนะผมซึ่งระหว่างที่บินไปด้วยความเร็วสูงเนี่ยมันจะมีผลึกไอตัวแร่ไซลิทอลเนี่ยปรากฏออกมาเนาะแล้วก็มันจะทำการชนกับลูกบาศก์แล้วก็สลายกลายเป็นเยลลี่ผลึกไซลิทอลให้เรานะผมอันนี้ก็คือความสามารถของมันเนาะแล้วก็ในการสังเกตนะผมถ้าตัวคุกกี้ไซลิทอลโนวาเนี่ยตอน skill อยู่เนี่ยมันจะสามารถเก็บลูกไฟบินไปพร้อมกันได้ดังนั้นโดยรวมการเล่นของตัวไซลิทอลโนวาเนี่ยจะอารมณ์คล้ายๆกับดอกบัวนะผมแต่ว่าข้อดีคือตอนที่ skill อยู่เนี่ยมันสามารถกดสไลด์ค้างได้นะก็คือไม่จำเป็นต้องกดหลายๆทีก็ได้นะผมการกดหลายทีกับการกดค้างก็มีผลแค่ทำให้ skill ตรงทำลายมันเร็วขึ้นนิดนึงแต่ว่ายังไงจังหวะบินเนี่ยมันก็จะเป็นจังหวะเดิมตลอดนะผมดังนั้นก็คือกดค้างไปเลยง่ายสุดเนาะโอเคอันนี้ก็คือความสามารถหลักของตัวไซลิทอลโนวานะผมส่วน skill Candy เนี่ยเมื่อกี้หลายคนอาจจะสังเกตเห็นหรือไม่สังเกตก็ได้เพราะว่ามันค่อนข้างเร็วนะก็คือพอมีความสามารถ Candy ปุ๊บจำนวนนักไอตัวเกรดเล็กเต็มเนี่ยมันจะทำการสั่งโดรนไปสลายสีขวางในระยะข้างหน้านะผมโดยมันจะสลายได้สองครั้งต่อหนึ่ง stack ของ Candy เนาะเนี่ยมันจะได้จำนวนนับมาสองครั้งนะผมถ้ามีสี่ขวางเนี่ยมันก็จะทำการสลายสี่ขวางให้เนี่ยเห็นไหมมันจะทำการเข้าไปยิงสลายสี่ขวางให้นะผมโอ้ยเหมือนลิ้นจะพันขออภัยเนาะซึ่งไอตัวเยลลี่ที่ Candy วิเศษผลิตเนี่ยก็จะเป็นเยลลี่แบบเดียวกับตัวความสามารถหลักนะผมดังนั้นตัว Candy เนี่ยการตีก็คือเป็นการเหมือนบวกเพิ่มคะแนนความสามารถหลักเหมือนกันนะก็คือเป็นความสามารถของเยลลี่ชนิดเดียวกันนะผมดังนั้นการตีไม่ตี Candy เนี่ยค่อนข้างส่งผลกับแต้มเยอะนะถึงแม้จะไม่ได้ผลส่งผลกับในเรื่องของ skill gameplay ก็ตามนะผมแต่ด้วยความที่พอ Candy มันบวกคะแนนตัวเยลลี่ไอผลึกไซลิทอลเนี่ยมันทำให้ตัวของไซลิทอลโนวาเนี่ยแน่นอนว่าการตี Candy ค่อนข้างส่งผลกับแต้มเยอะเหมือนกันนะผมโอเคทีนี้เรามาดูกันที่สัตว์เลี้ยงเนาะก็สัตว์เลี้ยงเนาะเจ้าด็อกเตอร์ ลิทอผมจำชื่อน้องไม่ค่อยได้ละมันจะทำการบินไปข้างหน้าแล้วก็ทำการดูดเยลลี่ให้เนาะพอดูดเยลลี่ไปสักพักนึงเนี่ยมันก็ทำการพ่นเยลลี่ออกมาเนาะก็จะเป็นเหมือนเยลลี่ผลึกใสๆแล้วก็จะมีเหมือนหมีนะผมเป็นหมีสีขาวๆหน้าตายิ้มแฉ่งเลยนะ <laughs> อันนั้นก็คือความสามารถจาก เยลลี่ของสัตว์เลี้ยงนะผมเนี่ยพอมันดูดไปสักพักนึงมันก็จะทำการเขย่าแล้วก็ยิงปล่อยเยลลี่ออกมาแบบนี้นะผมดังนั้นตัวไซริทอลโนวาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่มีความสามารถค่อนข้างจะหลากหลายนะมีทั้งความสามารถในการผลิตเยลลี่มีความสามารถในการพุ่งนะผมทำลายสิ่งขวางก็ได้นะถือว่าเป็นตัวที่ความสามารถค่อนข้างครบเครื่องนะผมโอเคก็เซตในด่านนี้ผมจะใช้เป็นแสงจันทร์ผลัดสองแล้วก็จะใช้เป็นเซตสแปมเยลลี่นะผมก็คือใช้เป็นฝนดาวตกกับลูกโป่งเนาะแล้วก็ใช้เป็นเครื่องยนต์นะผมคือด้วยความที่ไซริทอลโนวาเนี่ยจังหวะของมันเป็นตัวที่เป็นเก็บขวดใหญ่สามขวดนะผมแต่ตัวมันเองเนี่ยความสามารถหลักในการทำระยะของมันมาจากตัวคุกกี้ก็คือความสามารถในการพุ่งเมื่อใช้ skill นะผมดังนั้นถ้าไม่ใส่เครื่องยนต์เนี่ยก็จะมีหลายๆด่านที่อาจจะไปไม่ถึงดังนั้นเป็นตัวที่ค่อนข้างมีเครื่องยนต์ก็ค่อนข้างอุ่นใจระดับหนึ่งนะถ้าจะใส่นะผมโอเคก็เซตที่ผมมาเล่นวันนี้เป็นเซตอันดับสองที่ตอนนี้เกมอัปเดตปัจจุบันมานะผมล่าสุดที่ผมเห็นเนี่ยตอนนี้ทำได้สูงสุดที่แปดร้อยสามสิบเจ็ดล้านนะหรือสามสิบแปดล้านเนี่ยแหละนะผมก็คือใช้ผัดสองแสงจันทร์จริงๆถ้าเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยมันจะใช้ผัดสองบลูสไลด์เซตนั้นอะทำได้แปดร้อยสามสิบเก้าล้านเกือบแปดร้อยสี่สิบล้านเลยนะผมแต่ว่าด้วยความที่เออผมเบื่อบลูสไลด์และก็เลยจะลองเปลี่ยนมาเซตแสงจันทร์ดูนะผมโอเคจังหวะท้ายก็โดดยื้อให้ได้เยอะๆเนาะก็จบที่แปดสามสองนะผมเห็นไหมแต้มค่อนข้างเยอะเลยนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด่านต่อไปกันดีกว่านะคะ โอเคเรามาต่อกันที่ด่านที่สองกับที่กดการรับของแก๊งทรายขาวกันเนาะก็ที่ผมจะใช้ในด่านนี้ผมจะเปลี่ยนนะก็คือใช้เป็นผัดสองแม่จักวานะผมแล้วก็ใช้เป็นสมบัติทำแต้มล้วนเนาะเพราะเซตนี้ทำแต้มได้ดีที่สุดแล้วในด่านนี้นะผมโอเคก็ไซริทัลโนวาเนี่ยมันจะมีจังหวะตรงจังหวะบินปิดท้ายเนี่ยจะเห็นว่ามันจะทำการดูดเยลลี่ในจอทั้งหมดในระยะเข้ามานะผมซึ่งก็จะต่างกับคุกกี้หลายๆตัวนะปกติคุกกี้เนี่ยพอบินเสร็จปุ๊บแม่เหล็กหมดก็หมดเลยถูกไหมมันก็ทิ้งเยลลี่ไว้อย่างนั้นแล้วเราค่อยไปเก็บเพิ่มเติมทีหลังอย่างยกตัวอย่างแสงจันทร์เนี่ยที่พอบินจังหวะท้ายปุ๊บตัวดาวมันก็จะอยู่อย่างนั้นเราต้องทำการโดดยื้อเพื่อเก็บนะแต่ถ้าเป็นไซริทัลโนวาเนี่ยตรงจังหวะท้ายคือมันดูดเข้าตัวแบบรวดเร็วเข้ามาให้เลยนะแต่มันไม่ได้ดูดแค่เยลลี่ประจำตัวนะมันดูดพวกเยลลี่ในด่านในระยะมาให้ด้วยนะดังนั้นถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโอกาสพลาดเยลลี่ต่ำมากนะหลังใช้ skill เสร็จนะถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างแบบเล่นง่ายเล่นสะดวกแล้วก็เป็นตัวที่ skill ค่อนข้างแบบเอามาพลิกแพลงได้หลากหลายนะเล่นเป็นสายทำแต้มปกติก็ได้เล่นเป็นสาย speed ก็ได้เล่นเป็นสายสแปมเยลลี่ก็ได้เพราะว่ามันค่อนข้างครบเครื่องนะผมอย่างตอน skill เนี่ยมันก็พุ่งค่อนข้างเร็วนะเออแถมผลิตเยลลี่เยอะด้วยนะทำให้เป็นตัวที่ค่อนข้างเหมาะเล่นกับเซตสมบัติใน meta ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าสมบัติใน meta เนี้ยนอกจากพวกทำแต้มปกติที่มันอยู่ใน meta มาตลอดอยู่แล้ว พวก speed ที่เพิ่ง buff มาก็ค่อนข้างส่งผลเยอะนะผมอย่างเจ้าโคมดาวจิ๋วที่ตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นสมบัติ speed ที่ดีมาก หรือถ้าเป็นสมบัติสแปมเยลลี่ก็อ่ะฝนดาวตกแห่งความหวังนะผมหรือกับลูกโป่งเนาะก็เอามาใช้ combo กันได้นะผมถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นได้หลากหลายอย่างที่บอกนะผมเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นสนุกแล้วก็ออกแบบ skill มาได้ค่อนข้างอลังการสมกับมีความเป็น Legendary นะ ตอนแรกเนี่ยผมไม่ชอบดีไซน์ตัวละครมันเท่าไหร่นะผมแต่พอ skill ออกมาปุ๊บเออรู้สึกว่าเอ้ยสมกับเป็น Legendary คือมันสวยแล้วก็เห็นชัดเลยว่าทีมงานค่อนข้างใส่ใจในการทำ skill ตัวนี้มากเลยนะ เพราะอย่างที่เห็นว่าตอนมันใช้ skill เนี่ย sprite มาเยอะมากนะผม <laughs> คือแบบทำเป็นลูกบาศก์สามมิติแล้วก็หมุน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 อ่ะผมมองว่าเอ้ยเขาค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดในการทำ skill ของคุกกี้ตัวนี้มากนะผมถือว่าเป็นหนึ่งในตัวคุกกี้ Legendary ที่ผมชอบนะ คือหงอ่ะมัน skill สวยนะ แต่ผมรู้สึกว่า skill มันเฉยมากนะผมแต่พอมาเป็นตัวนี้เออค่อยสมกับความเป็น Legendary หน่อย แถมได้ข่าวว่าเดี๋ยวตัว Legendary Series ต่อไปก็คือจะเป็นเกี่ยวกับธีมอวกาศถูกไหมก็จะมีเจ้าตัวนี้เปิดมาเป็นตัวแรกนะก็อนาคตก็คงมาเรื่อยๆแหละเนาะแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวเขาก็คงมีคั่นกลางด้วย candy มังกรเก่าๆสักตัวหนึ่งอาจจะมี candy สับปะรด candy ลิ้นจี่หรือ candy แก้วมังกรสักตัวมาก่อนเนาะแล้วค่อยแบบต่อไปเรื่อยๆก็ตามสไตล์เกมอะเนาะขาย Legendary ช่วงนี้เกมก็เน้นขาย Legendary เป็นหลักเนาะอ่าโอเค บินปิดท้ายไปเนาะก็ตรงจังหวะท้ายเนี่ยโดดยื้อให้ดีเนาะเพื่อกินระยะเพิ่มเติมเนาะโอเคเรียกแมจากวาลงมาเนาะก็แมจากวาในด่านนี้เนี่ยจะมีความยากนิดนึงนะก็คือตรงจังหวะท้ายเนี่ยต้องโดดให้เป๊ะเพื่อให้ skill เก็บเยลลี่ให้ทันเนาะเพราะว่าผมแนะนำว่าให้ลงหนึ่งหลุมนะแล้วก็ตรงจังหวะ skill แรกเนี่ยอันนี้เดี๋ยวตรงจังหวะแรกเนี่ยมันจะมีกองลูกไฟกับตัวของตัวใหญ่ข้างหน้าถูกไหมถ้าเราโดดไม่ดีเนี่ยเราจะพลาดนะผมดังนั้นง่ายๆเนาะก็คือให้เก็บเยลลี่ตัวที่มันเป็นแม่เหล็กพอนะผม <laughs> เก็บตรงแม่เหล็กอย่างเมื่อกี้เนาะก็คือเก็บแม่เหล็กปุ๊บมันจะทำการดูดไอ้พวกตัวใหญ่ลูกไฟเข้ามาให้ในเราเลยนะผมผมแนะนำว่าให้เก็บแบบนี้ง่ายสุดเพราะว่าผมตอนแรกผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมผมเก็บพลาดวะพอลองไอ้นี่ดูก็คือเก็บได้นะผมอ่ะโอเค ตรงทรายดูดเนี่ยผมจะปล่อยลงหลุมไปจริงๆ คือผมยังไม่มั่นใจเรื่องหลุมที่ต้องลงนะ ผมคิดว่าผมอาจจะลงหลุมผิดก็ได้นะผมจริงๆน่ามาลงหลุมนี้มากกว่านะ หรือลงตรงหลุมข้างหน้าก่อนหน้าตรงเนี้ยไอ้ตรงหลุมที่หลังเก็บเยลลี่หมีลงเสร็จแล้วอ่ะผมคิดว่าน่าจะลงตรงนั้นดีกว่าเนาะเพื่อยื้อระยะเพิ่มเนาะคือยังไงแมจากวามันก็ skill ทันอยู่แล้วไงอ่ะโอเค skill ปิดท้ายไปนะผมก็เดี๋ยวอย่างที่บอกตัวจังหวะสมบัติเนี่ยตรงจังหวะท้ายนะผมมันจะทำการแสดงผล skill ทั้งตัวของเข็มทิศแล้วก็ตัวของตะเกียงอีกรอบหนึ่งเราต้องทำการโดดยื้อให้ดี ถ้าโดดยื้อเก็บได้เนี่ยจะได้แต้มบวกมาค่อนข้างเยอะนะผมอ่ะโอเค ตรงจังหวะท้ายเนี่ยโดดยื้อให้ดีเนาะอ่ะผมเก็บเข็มทิศไม่ได้แต่ว่าเก็บไอตัวตะเกียงได้นะผมก็จบที่ แปดร้อยสามสิบ ล้านเนาะก็เซตนี้สูงสุดตอนนี้อยู่ที่ แปดร้อยสามสิบหกนะผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด่านต่อไปปิดท้ายกันเนาะโอเคเรามาปิดกันที่ด่านสุดท้ายกันกับด่านที่ rerun กลับมาอย่างด่านห้องกาลเวลานะผมก็ในด่านห้องกาลเวลาเนี่ยเป็นด่านที่ผมบอกเลยนะเหมาะกับการเล่นผีหมีมากนะผมคือผีหมีเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสมบัติล็อกประจำการเล่นด่านนี้เลยนะเพราะว่ามันเป็นด่านที่เยลลี่หมียักษ์เยอะนะผมด้วยความที่หลายคนจะทราบนะก็คือ ไอตัวหมียักษ์เนี่ยมันช่วยเพิ่ม stack ของผีหมีได้ค่อนข้างรวดเร็วมากขึ้นนะผมมันทำให้พอด่านเนี้ยมันมีหมียักษ์เยอะเนี่ยมันเลยเหมาะเล่นผีหมีมากกว่าถั่วหมีนะผมแต่ถ้าเป็นเล่นเซตหมีล้วนก็คือสามารถใช้ combo กันได้นะแบบผีหมีถั่วหมีสร้อยหมีอะไรเงี้ยอ่ะสามารถเล่นคู่กันได้นะผมแต่ไซริทอลโนวาเนี่ยด้วยความที่มันต้องใส่เครื่องยนต์ถ้ามันเจียดช่องไปใส่ของตัวแบบหมีอันอื่นเนี่ยผมมองว่ามันทำแต้มได้น้อยกว่านะก็ตอนแรกอ่ะผมไปลองเล่นเป็นเซตอีกเซตหนึ่งก็คือใช้เป็นถั่วหมีดูปรากฏว่าแต้มมันค่อนข้างน้อยกว่าเซตนี้พอสมควรเลยนะผมก็เซตนั้นทำได้ประมาณแปดร้อยสี่สิบต้นๆเนาะก็ถือว่าค่อนข้างห่างกันเยอะนะผมถ้าเป็นเซตนี้ทำได้เกินแปดร้อยห้าสิบเอ็ดล้านเลยนะก็ใช้เป็นผัดสองบูซัสแล้วก็ใช้เป็นตัวของเจ้าโคมดาวจิ๋วนะผมอย่างที่บอกตัวของไซริทอลโนวาเนี่ยมันเล่นเซตสมบัติ combo ได้หลากหลายเล่นเป็นเซตพุ่งก็ได้เล่นเป็นเซตสแปมเยลลี่ก็เล่นได้เล่นเป็นเซตทำแต้มปกติอะไรเงี้ยก็สามารถเล่นได้นะเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างตอบโจทย์กับเซตสมบัติหลายๆเซตใน meta ปัจจุบันเลยนะค่อนข้าง combo ได้เยอะเนาะเลยเป็นตัวที่ค่อนข้างแบบทำแต้มได้ดีนะ meta นี้มากๆเลยนอกจากตัวมันเองแต้มดีแล้วอะด้วยความที่ skill มันค่อนข้างเอื้อกับสมบัติหลายชิ้นไงอย่างหงเนี่ยเล่นเซต speed อาจจะไม่ได้เหมาะมากคือเล่นได้แต่ก็ไม่ได้ทำแต้มได้แบบเวอร์เพราะว่าตัวตัวมันเองไม่ได้ skill พุ่งเยอะขนาดนั้นนะมันจะเหมาะเล่นกับเซตสแปมเยลลี่มากกว่าดังนั้นแต้มเนี่ยมันก็เลยอาจจะแกว่งค่อนข้างมากกว่าเซตของตัวไซริทอลโนวาเพราะว่าเซตไซริทอลโนวาเนี่ยถ้าเล่นเป็นเซตทำแต้มปกติเนี่ยส่วนใหญ่แต้มมันจะไม่แกว่งเหมือนเซตที่มันเป็นเซตพวกลูกโป่งกับฝนดาวตกนะผมก็เลยแนะนำว่าเออไซริทอลโนวาเนี่ยค่อนข้างเป็นตัวที่ดีมากๆเลยแต่ถามว่าน่าปั้นขนาดนั้นไหมอันนี้ในมุมมองของผมนะณตอนนี้ถือว่าเป็นตัวที่ทำแต้มได้ดีที่สุดก็จริงแต่นั่นแหละด้วยความที่มันเป็น Legendary นะผมถ้าใครไม่มีงบประมาณในการปั้นเนี่ยผมแนะนำว่าก็เทไปก็ได้หรือถ้าสมมุติใครทำหงอยู่เนี่ยก็ไม่ต้องทำตัวของไซริทอลโนวาก็ได้นะเพราะว่าผมมองว่าหงก็ยังได้ใช้งานใน Breakout ยาวๆนะผมแล้วก็บวกกับในการอัปเดตรอบหน้าเนี่ยตัวหงมันจะมี skin เป็น skin วาเลนไทน์มาซึ่งผมไม่มั่นใจว่าจะมาช่วงต้นเดือนหรือกลางเดือนแต่ถ้าอ้างอิงจากการอัปเดตรอบก่อนเนี่ยก็น่าจะมาช่วงกลางเดือนนะผมดังนั้นผมมองว่าหงเนี่ยมันต้องได้ buff พร้อม skin อยู่แล้วแต้มเนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะพอๆกับไซริทอลโนวาหรืออาจจะห่างกันไม่เยอะนะผมเพราะว่าผมคิดว่าเขาคงอาจจะไม่ได้ buff หงมาให้โกงกว่าไซริทอลโนวาหรอกแต่ก็แต้มอาจจะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันอาจจะเปลี่ยนจาก range ห่างกันประมาณโดยสิบล้านอะไรเงี้ยก็อาจจะห่างกันประมาณสักห้าล้านนะผมก็คือห่างกันไม่เยอะมากเพราะตอนนี้แต้มโดยเฉลี่ยโดยรวมเนี่ยหงจะค่อนข้างห่างกับไซริทอลอยู่ที่ประมาณสิบล้านถึงยี่สิบล้านแล้วแต่ด่านนะผมแต่ก็คือโดยเฉลี่ยจะห่างกันอยู่ที่ประมาณสิบล้านเนาะอ่าโอเคบินปิดท้ายไปนะผมเออตัวมันเองค่อนข้างแต้มเยอะนะเนี่ยจบเกินหกร้อยสิบล้านนะผมจบที่หกร้อยสิบสามล้านนะค่อนข้างแต้มเยอะนะผมคือเซตที่มันเกินหกร้อยล้านเนี่ยถ้าไม่ใช่เซต Sugar Glass ก็คือไม่ค่อยมีนะอย่างมีอีกเซตก็คือจะเป็นเซตของตัวเจ้าราสเบอร์รี่ที่เออทำแต้มได้เยอะเหมือนกันในผันแรกเพราะว่ามันวิ่งค่อนข้างไกลนะแต่ว่าสองตัวนั้นอ่ะมันเป็นจังหวะที่เก็บขวดเลือดใหญ่สี่ขวดไงแต่ถ้าเป็นเซตของไซริทอลที่มันเกินหกร้อยล้านเนี่ยอันเนี้ยน้องเอามาเล่นในด่านที่มันเป็นจังหวะเก็บขวดเลือดใหญ่สามขวดเนาะก็ถือว่าค่อนข้างดีดแต้มได้ค่อนข้างเร็วนะสำหรับตัวไซริทอลโนวาด้วยความที่นอกจากตัวมันเองเนี่ยนอกจากใช้ skill ใหญ่ละความสามารถ candy ของมันก็ช่วยในการ boost แต้มด้วยนะแล้วก็อย่างที่บอกเนาะตัว candy มันเนี่ย มันบวกมันเป็นเยลลี่ชนิดเดียวกับตัวความสามารถหลักนะผมดังนั้นการตี candy เนี่ยค่อนข้างส่งผลกับการบวกแต้มเยอะก็ตามสไตล์อะเนาะคือตามสไตล์ Legendary เดี๋ยวนี้แหละ ถ้าไม่มี candy แต้มมันก็ค่อนข้างน้อยกว่า Epic เยอะนะผมอย่างว่าเนาะพอมีมี candy กับไม่มี candy มันก็ค่อนข้างต่างกันนะเอาโอเคก็เดี๋ยว Blue Slush จะบินปิดท้ายนะผมก็อย่างที่บอกถ้าเล่นเป็น Blue Slush เนี่ยก็ค่อนข้างแบบ flow นะ ตอนนี้ Blue Slush ก็เรียกได้ว่าเป็นผลัดสองที่ค่อนข้างแบบฮอตฮิตมาก เพราะว่าช่วงนี้เซตให้เล่นเยอะจริงๆนะผมเอาโอเค ปิดท้ายไปที่ หกร้อย ไม่ใช่ หกร้อย แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านขออภัยนะก็ถือว่าทำแต้มได้ค่อนข้างเยอะเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปสรุปคุกกี้ไซริทอลโนวากันดีกว่านะครับ โอเค เรามาสรุปคุกกี้ไซริทอลโนวากันนะผมก็ไซริทอลโนวาเนี่ยแน่นอนด้วยความที่มันเป็น Legendary ที่เพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเนี่ยมันเลยเป็นคุกกี้ที่ทำแต้มได้ดีที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้วนะผมก็ในด่านแรกเนี่ยห้องวงกตแก้วนะผมตอนนี้ทำแต้มได้สูงสุดที่ แปดร้อยสามสิบเก้า ล้าน ผมคิดว่าถ้า potential โดดมาเนี่ยก็อาจจะได้สักประมาณ แปดร้อยสี่สิบ โดยประมาณนะผมซึ่งถามว่าห่างกับเซตอันดับหนึ่งก่อนหน้าอย่างแสงจันทร์เยอะไหมก็ไม่ได้ห่างเยอะนะ ห่างกันแค่ สาม ล้านเองนะผมห่างน้อยมากเลยนะ แล้วก็ถ้าเป็นในด่านที่กบดานลับของแก๊งทรายขาวเนี่ย อันนี้ห่างกับหงแค่ หก ล้านนะผมเซตหงล่าสุดเนี่ยตอนนี้สุดที่ แปดร้อยสามสิบ ล้านนะ แต่ถ้าเป็นในด่านล่าสุดอย่างวันแสนยาวนานขององค์กรพิทักษ์กาลเวลาหรือด่านห้องกาลเวลาเนี่ย อันเนี้ย แต้มห่างเยอะนะ เพราะว่าตอนนี้สูงสุดที่ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านถูกไหมเซตอันดับหนึ่งนะผมแต่ถ้าเป็นเซตของหงเนี่ยตอนนี้ทำได้สูงสุดที่ แปดร้อยสองสิบเก้า ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคนอาจจะยังไม่เล่นหรือเปล่า แต่มันผมคิดว่า potential สุดเนี่ยก็อาจจะได้ประมาณสัก แปดร้อยสามสิบ กลางๆ อะไรประมาณนั้นนะผมถือว่าค่อนข้างเป็นตัวที่ทำแต้มได้ค่อนข้างดีเนาะแต่ถามว่าน่าปั้นไหมอันเนี้ยผมมองว่าถ้าเป็นด้วยความที่มันเป็น Legendary เนี่ยก็ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าให้มองที่ทรัพยากรของตัวเองนะผมให้หนึ่งเลยให้มองที่ทรัพยากรคริสตัลในกระเป๋าก่อนว่าเออเราพอไหมปั้นคุกกี้ปั้นสัตว์เลี้ยงให้ max ไหวไหมอย่างที่สองเนี่ยที่สำคัญเลยคือมีเงินปั้น candy หรือเปล่านะผม อันนี้ถือเป็น condition สำคัญนะเพราะว่าถ้ามันไม่มี candy เนี่ยมันทำแต้มได้น้อยเนาะดังนั้นถ้าใครจะปั้นคุกกี้ไซริทอลโนวาเนี่ยอย่างที่บอกให้ดูที่ทรัพยากรของตัวเองเป็นหลัก ถ้าสมมติว่าเรามีทรัพยากรพร้อมที่จะปั้นให้ max แล้วอยากได้คุกกี้ดีๆมาใช้ยาวๆสักตัวหนึ่งแน่นอนว่าไซริทอลโนวาเนี่ยอยู่ใน meta ได้แน่นอนอย่างต่ำสองเดือนนะผมโอเค แต่ถ้าสมมติว่าคุณมีหงน้ำตาลใกล้ max อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้อยากที่จะปั้นไซริทอลโนวาอะไรขนาดนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้รอก่อนได้นะผมเพราะว่าหงเนี่ยโดยรวมแต้มมันไม่ได้ห่างกันมากขนาดนั้น แล้วก็อันนี้ผมโน้ตให้อีกอย่างนะผมคือ ตัวหงเนี่ยมันจะมี skin วาเลนไทน์ที่จะมาในช่วงเดือนหน้านะผมแน่นอนว่าพอมันมี skin ใหม่เนี่ยมันต้องได้รับ buff อยู่แล้ว ซึ่ง buff เนี่ยอาจจะไม่ได้ buff เยอะมากเพราะด้วยความที่หงมันก็โหดอยู่แล้วเนาะแต่ก็คืออาจจะทรงเดียวกับตัวของเจ้ากล้วยไม้ที่ buff มาก็ค่อนข้างกลับมาอยู่ใน meta ได้อย่างยาวนานนะผมดังนั้นผมมองว่าหงเนี่ยดังได้ใช้อยู่อีกยาวๆแน่นอน เพราะว่าอย่างต่ำก็ได้ใช้ใน Breakout อยู่แล้วนะก็ไซริทอลโนวาเนี่ยผมมองว่า เหมือนเป็นตัวเลือกไว้สำหรับคนที่ไม่มีคุกกี้ดีๆ แบบ Legendary ดีๆ ไว้สักตัวหนึ่งอะไรเงี้ย ก็สามารถเลือกปั้น ไซลิทอลโนวา ไว้ได้นะผม ช่วงนี้มันด้วยความที่มันเป็นตัวใหม่อะเนาะ มันมีแพ็คมาขายนะผม ก็ซื้อ สาม ครั้งเนี่ย ก็ได้ level max เลยนะสำหรับราคานี้นะผม ก็ตีไป แปดสี่เก้า ก็คูณสามนะผม แต่ถ้าเป็น CookieLand Shop ราคาก็จะถูกลงกว่านี้นะ เออ ผมก็แนะนำนะผม ถ้าสำหรับคนที่อยากเติมคุกกี้เนาะ ส่วนสัตว์เลี้ยงก็มีเหมือนกันนะผม ราคาก็เหมือนแพ็คสัตว์เลี้ยง epic ทั่วไปเนาะ แล้วก็มันมีแพ็ค candy ด้วยนะผม แพ็ค candy เนี่ย ถ้าจะตีให้ max เนี่ย มันต้องซื้อทั้งหมด สาม แพ็คนะผม ผมแนะนำว่าถ้าใครแบบมีเงินมากพออะไรเงี้ย ก็เปย์ไปได้เลย เพราะว่าถ้ายิ่ง max เร็วก็ยิ่งโหดเร็วนะผม ดังนั้นโดยรวมไซลิทอลโนวาเนี่ยถือเป็นตัวที่ค่อนข้างดีมากนะผม เป็นตัวที่ทำแต้มได้ดีแล้วก็เล่นค่อนข้างง่ายเล่นสนุกเนาะ มีลูกเล่นหลากหลายนะผม แต่อย่างที่บอกขึ้นอยู่กับทรัพยากรใน ไอ ดี ส่วนบุคคล แล้วก็ขึ้นอยู่กับทรัพยากรกระเป๋าของแต่ละบุคคลนะผมว่าพร้อมที่จะปั้นหรือเปล่า แต่ถ้าใครอยากหา Legendary ดีๆ สักตัวหนึ่งทำติด ไอ ดี ไว้ไม่ได้ทำหงไว้อะไรเงี้ย ก็ทำไซลิทอลโนวาก็ได้นะผม เพราะว่าผมเชื่อว่า buff หงมา ก็คงอาจจะไม่ได้ buff เกินหน้าเกินตาไซลิทอลโนวาหรอก ไม่งั้นคนมันจะไม่ทำตัวใหม่กันนะผม อ่ะโอเค ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับตัวของไซลิทอลโนวานะผม ก็ถือว่าเป็นตัว Legendary อะเนาะ อืม ก็ตามสูตรสำเร็จของ Legendary นะช่วงนี้นะผม อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย